ซึ่งสำหรับความคืบหน้าในคดีสินบนทองคำที่มีชื่อของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลหรือบิ๊กโจ๊ก เรื่องนี้ยังคงเป็นประเด็นที่ร้อนแรงและสังคมนั้นเฝ้าจับตาเป็นอย่างมาก หลังจากที่ทางด้านของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.ชุดใหม่ เริ่มเข้ามารับบทบาทหน้าที่อย่างเป็นทางการ ซึ่งท่ามกลางความคาดหวังว่าคดีที่ค้างเก่าและถูกตั้งคำถามมาอย่างยาวนาน จะสามารถถูกหยิบขึ้นมาพิจารณาอย่างจริงจัง ซึ่งจากแหล่งข่าวของปปช.นั้นก็ได้เปิดเผยว่าในขณะนี้ได้อยู่ระหว่างการมอบหมายงาน และการจัดลำดับของความสำคัญสำนวนคดีจำนวนมาก โดยคดีสินบนทองคำนี้ก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในคดีที่ได้ถูกจัดอยู่ในกลุ่มของคดีสาธารณะ ซึ่งก็ต้องดำเนินการด้วยความรอบคอบและความโปร่งใส เนื่องจากเกี่ยวข้องกับข้าราชการตำรวจระดับสูง ซึ่งมันก็อาจจะส่งผลกระทบเป็นวงกว้างต่อองค์กรตำรวจ และกระบวนการหลังจากนี้จะเป็นการพิจารณาสำนวนเดิมควบคู่กันกับการตรวจสอบพยานและหลักฐานเพิ่มเติม ซึ่งสำหรับการตัดสินใจของปปช.ในคดีนี้ก็ได้ถูกมองว่าจะเป็นสัญญาณสำคัญถึงทิศทางในการทำงานของคณะกรรมการชุดใหม่ ว่าจะสามารถฝ่ากระแสและแรงกดดันทางการเมืองและสังคมได้มากน้อยเพียงใด